สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในช่วงแรกค่ะพี่น้องของมือวันที่เจ็ดนะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแล้วรวยพาพี่น้องไปซองอ่าเลขจอมปลวกปู่พญานาคนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาที่ปู่มาเขาฝันบอกเบิ่งแล้วรวยหกศูนย์นี่ค่ะพี่น้องคะมื้อวานนี่เบิ่งแล้วรวยไป อ่าไป จุดธูปนะคะพี่น้องคะไปจุดธูปนะคะพี่น้องคะ เอ่อแอดก็เลยซื้อน้ำแดงซื้อพวงมาลัยซื้อข้าวหมากกอกอยากไปขอขมาปู่เพิ่นนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ปู่แล้วมาบอกคักบอกแน่บอกหกศูนย์ตัวเดียวแอดบ่ได้ซื้อซะนี่พี่น้องคะมื้อวานนี้แอดก็เลยซื้อของไป ไปขอขมาปู่เพิ่นนะคะแล้วก็ไปขออนุญาตจุดธูปนะคะพี่น้องคะก็เลยได้ธูปมาพี่น้องคะอ่าแต่ว่าความฝันนี่เบิ่งแล้วรวยกับฝันอยู่ดอกนะคะพี่น้องคะแต่ว่าสิให้เป็นคำโค้งอันคลิปนี้ให้เป็นอ่ารัฐบาลไทยก่อนเป็นเลขธูปรัฐบาลไทยก่อนนะคะพี่น้องคะเอา อ่าแนวทางมื้อนี้ของเบิ่งแล้วรวยนะคะเลขธูปของปู่พญานาคนะคะพี่น้องคะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม พี่น้องคะมื้อนี้นะคะพี่น้องคะมาพบมาพอกันก็ในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่วันที่หกนะคะเดือน มกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้องมื้อนี้แอดพาพี่น้องมาจุดธูปขอ อ่าพ่นปลวกนะคะจอมปลวกนะคะขอปู่พญานาคงวดที่ผ่านมาที่เบิ่งแล้วรวยฝันได้หกศูนย์นะพี่น้องมื้อนี้แอดนำพวงมาลัยนะคะข้าวหมากกอกยาแล้วก็ อ่า น้ำแดงมามาถวายให้ปู่นะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอด ก็เลยมาจุดธูปขอเพิ่นสันดีพี่น้องแอดบอกว่า ถ้าอ่าถ้าเขาน้อยจุดธูปแล้วธูปดอกนี้บ่แม่นตัวที่มันสิออกในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราให้ปู่ไปเข้าฝันบอกเขาหน่อยไหมคือจังบอกเขาหน่อยงวดที่ผ่านมาตอนนี้แอดกำลังจุดธูปอยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งนะคะพี่น้องคะ นี่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แอดก็พาพี่น้องมานะคะมื้อนี้เอาพวงมาลัยมาพร้อมสองพวง นะคะแล้วก็ข้าวหมากกอกยา น้ำหวาน สองขวดนะคะพี่น้องคะแล้วก็ธูป ธูปขอโชคนะคะพี่น้องคะออกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็ บอกปูนะคะมื้อนี้ก็มา บอกปูถ้าแม่นสิแม่นตัวในธูปเนี่ย ก็ให้ปู่ไปย้ำหรือว่าบ่ให้หรือว่าถ้าบ่แม่นตัวในธูปถ้ามัน บ่แม่นตัวนี้ก็ให้ปู่ไปบอกคือกันนะคะให้ไปบอกคือจังหวัดที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมานี่ปู่แล้วก็ไปบอก ตัวเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปเขียนให้อยู่หม่องพื้นดินเนาะพื้นดินก็สี สีคืออันจอมปลวกเนี่ยพี่น้องคะเพิ่นเขียนเรียบให้เลย หกศูนย์ตัวเดียวพี่น้องอืมนั่นล่ะ มื้อนี้ก็เลยมาอีกนะคะพี่น้องคะกำลังจุดธูปได้ ได้ ได้แล้วตัวหนึ่งเนาะพี่น้องไอ้ก็บ่รู้บ่แน่ใจว่าเป็นตัวใดให้พี่น้องเบิ่งซอยกันนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมขอโทษเด้อ แล้วก็บ่กล้าอันวางใส่จอม จอมปลวกนะคะบ่กล้าวางใส่จอมปลวกยัน ยันถือแขนถือขาถือค้างถือตัวเพิ่นเนาะพี่น้องก็เลยวางใส่สมนะคะพี่น้องค่ะ แล้วพี่น้องตัวใดบุ่นสิเป็นสองหรือเป็นสิเป็นแปดจังใดปุ๊บพี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อค่ะ มาแล้วพี่น้องค่ะ ตัวที่สอง ตัวทั้งทึ่งนี่พี่น้องว่าเป็นตัวใดมันสองบ่ค่ะมันคือบ่ชัดแท้ มันเป็นสองอะไร มันสองหรือแปดหรือแปด ตัวข้างล่างตัวที่สองนี่นะสิเป็นหกนี่พี่น้อง ฮ้อนมื้อนี้ เดือนแจ้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ปู่เพิ่นก็ใจดีใจดีมาของวดแรกก็ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะปู่เราไปเข้าฝันตัวเดียวแม่พี่น้อง หกศูนย์เลยนะคะพี่น้องค่ะปู่เราไป เข้าฝันบอกตัวเดียวหกศูนย์อืม อุ้ยแม่นคักขนาดนี้พี่น้อง งวดที่ผ่านมานี่ปู่เราไปแบบงามๆเลยเด้พี่น้องค่ะเราไปแบบ บ่แม่นว่าไปแบบ บ่แม่นว่าไปแบบให้เฮาย้านเด้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นไปเขียนให้เลยไปเขียนใส่ดินให้เลยหกศูนย์แม่พี่น้อง อืม มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวที่สองนี่คือหกนี่ค่ะพี่น้องค่ะ แม่นบ่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็บอกเบิ่งด้วยพร้อมเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งด้วยก็แฮง ปึกตาก็บ่ดีพร้อม ทั้งปึกทั้งตาบ่ดีทั้งเฒ่าพร้อมโอ้ย พี่น้องแม่นหกบ่คะ พี่น้องค่ะตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งด้วยไปอยู่ในโฮมกันฮ้อนแห้งค่ะ พี่น้องใหม่เบิดแล้ว พี่น้องเห็นเป็นตัวใดค่ะพี่น้องคะตัวมันก็บ่ชัดแท้ สอง หกเก้า หรือสองห้าเก้าหรือว่าจังไดพี่น้อง ช่วยกันเบิ่งให้เด้อพี่น้องค่ะข้างเทิงนี่คือสองหรือคือแปด โอ้ยจักตัวใดดอก พี่น้องเบิ่งซอยกันกับเบิ่งด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ค่ะขน้อยก็เบิ่งบ่ชัด ปู่ มันมันเป็นตัวใดก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะปู่ เดี๋ยว มันมื้อแลงนี่มันสิมาตัวนี้บ่บ่แม่นพี่น้องอันปู่ค่ะ ขน้อยก็เว้าผิดเว้าถูกปู่ขอโทษขออภัยเด้อค่ะปู่ขน้อยจุดธูปได้มื้อนี้สองหกเก้าหรือสองห้าเก้านี่ล่ะค่ะปู่ บ่รู้ว่ามันสิมาตัวนี้บ่หรือว่าจั่งใดมื้อแลง ให้ปู่ ไปเข้าฝันบอกขน้อยคือจั่งงวดที่ผ่านมาเด้อปู่ค่ะ ขน้อยก็แฮ่งปึกเด้ปู่บ่แม่นคนปองนี่เป็นคนปึก คนปึกแล้วก็คนทุกข์พร้อมปู่คะ ให้ไปบอกขน้อยเป็นตัวคือจังหวัดเมืองหนึ่งหันเด้อปู่โอ้ยเมืองหนึ่งปู่บอกคักอีหลีเด้อค่ะปู่ หกศูนย์วันนี้แม่นปู่เนาะ แต่ว่าขน้อยนั่น บ่มีปัญญาซื้อปู่เอ้ย ไปโพดไปพายไปโพดไปพายลูกเต้าลูกหลานเด้อปู่เด้อ อันนี้ขน้อยก็ตีบ่ออกดอกปู่ว่ามันเป็นตัวใด มันบ่ชัดไหมคะปู่คะ ให้ปู่ไปบอกข้าน้อยแหน่เด้อ อืมผู้ปึกผู้หนานี่ล่ะปู่เอ้ย ทั้งทั้งตัวแรกนี่ก็สิว่าสองหรือว่าแปดก็บ่จักเด้ปู่ จั่งใดก็ให้ปู่ไปบอกเขาหน่อย เข้าฝันบอกเขาหน่อย คือจั่งงวดที่ผ่านมานี่เด้อค่ะปู่เด้อ อันงวดที่ผ่านมานี่ปู่ไปบอกคักคักเด้ปู่หกศูนย์บัดนี้แหมค่ะปู่ ข้าน้อยก็บ่ได้ซื้อมื้อนี้แล้วข้าน้อยก็บ่แน่ใจว่ามันตัวใดซั้นเด้ค่ะปู่ ถ้ามันสิออกตัวนี้บ่หรือว่าจั่งใดให้ปู่ไปเข้าฝันบอกเขาหน่อยใหม่มื้อแลงเด้อค่ะปู่เด้อ นี่ล่ะปู่ข้าน้อยก็ปึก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 ก็บ่มีคำใดสิเว้านอกจากคำว่าปึก อันนี้ก็ยังเห็นบ่ชัดอยู่เดะค่ะปู่นี่ อืมปู่จั่งใดก็ให้ไปเข้าฝันบอกลูกเต้าแหน่เด้อบอกเขาหน่อยเด้อค่ะปู่เด้อ พี่น้อง ให้เบิ่งซอยเบิ่งแล้วรวยแหน่เด้อพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าตัวใดนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาขอปู่คือเก่านั่นล่ะปู่พญานาคปู่ศักดิ์สิทธิ์ปู่ มีหูแก้วตาทิพย์ พี่น้องจอมปลวกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ถูกหมดละ สองหกเก้าสองห้าเก้าหรือว่าแปดหกเก้า แปดห้าเก้าจังใดก็ให้ปู่ไปบอกใหม่เด้อปู่เอ้ย โอ้ยจอมปลวกใหญ่คือหยังนี่เด้ปู่เออพี่น้องว้าจะมันเว้าสับสน <laughs> จะมันเว้าสับสนนะปู่เนาะ ฮะเด้อพี่น้องเด้อจอมปลวกบักใหญ่นะคะ พี่น้องคะ ปู่คะจังใดก็ให้ไปบอกลูกหลานเด้อไปบอกข้าน้อย คือจังงวดที่ผ่านมาเด้อปู่เด้อ ไปเขียนให้ข้าน้อยคือจังงวดที่ผ่านมานี่แหละค่ะปู่คะไปเขียนให้คือจังงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภนำปู่นี่ล่ะปู่มีหูแก้วตาทิพย์ลูกเต้าก็เหลียวบ่เห็น ต้อง มาขอโชคขอลาภนำปู่นี่ล่ะแฮ่ง เงินคำกำแก้วก็บ่มีส่งลูกส่งเต้าเรียนหนังสือเงินก็บ่มีดอกปู่เอ้ย ซอยลูกซอยหลานแหน่เด้อปู่เอ้ย อืมมื้อนี้ข้าน้อยก็นำพวงมาลัย น้ำหวาน มาฝากมาอันมาอัน ถวายให้ปู่คำหมากคำพูเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ล่ะถ้าปู่ไปบอกข้าน้อยข้าน้อยสิซื้ออยู่ดอกค่ะปู่บางหนึ่งหันข้าน้อยบ่ได้ซื้อ ย้อนเงินบ่มีเนี่ยปู่เอ้ยงวดนี้ข้าน้อยสิซื้ออยู่เด้อค่ะปู่ อือมื้อนี้ก็ ลูกหลานก็สิได้เมื่อบ้านแล้วเด้อปู่ มื้อแลงไปบอกลูกหลานนี่เด้อไปให้ฝัน ตัวเดียวเลยเด้อปู่บ่ต้องไปเป็นปริศนานะคะ อันลูกหลานก็แฮ่งปึกค่ะปู่ ให้ตัวเดียวเลย ตัวเดียวคือจังหวัดที่ผ่านมาที่ปู่เขียนให้นี่ เป็นตัวเลย เขียนให้ตัวเดียวนี่ละปู่ บ่ต้องให้เป็นปริศนาเด้อค่ะปู่ สาธุปู่ค่ะ ถ้าอันใดข้าน้อยบอกผิดไปข้าน้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเออปู่โอ้ยทั้งสิบพี่น้องทั้งปู่ อืมอันใดที่ข้าน้อยบอกผิดพลาดไปคำใดที่ปู่บ่มักบ่ชอบ ลูกหลานลูกเต้าก็ขอกราบขอโทษขออภัย นะคะ ลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่นเบาบ่รู้เรื่องรู้เล่าวดอกปู่ปึกพร้อม สาธุมื้อแลงเข้าฝันบอกลูกหลานเด้อปู่เด้อ สาธุค่ะ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางอ่าของเบิ่งแล้วรวยเด้อพี่น้องเด้อที่เบิ่งแล้วรวยพาพี่น้องไปซ่อง อ่าเบิง จอมปลวกของปู่พญานาคมื้อวานนี้บ่ได้ซ่องดอกพี่น้องไปจุดธูปนะคะพี่น้องคะก็เลยได้สองหกเก้าแต่ว่าตัวเลขบ่ค่อยชัดปานใดนะคะพี่น้องคะบ่ค่อยชัดปานใดให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดนะคะพี่น้องคะแต่ว่าคร่าวๆนี้แอดเห็นเป็นสองหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีตัวกันไว้นะคะเพราะว่าสองกับแปดนี่แอดบ่แน่ใจว่าเป็นตัวใดนะคะแล้วก็เลยกันไว้เป็นแปดหกเก้า แปดหกเก้านะคะแต่ว่าตัวกลางเนี่ยแม่ของเบิ่งแล้วรวยเห็นคิดว่าเป็นห้าเพราะว่ามันบ่จอดกันซะนี่แอดก็เลยกันไว้แปดหกเก้า แปดห้าเก้าแล้วก็สองห้าเก้านะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องจังไดก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อแนวทาง ของเบิ่งแล้วรวยนะคะงวดที่ผ่านมาที่เขาหกศูนย์เนี่ยกับปู่พญานาคนี่แหละพี่น้องจอมปลวกของปู่พญานาคนี่แหละเพิ่นมาเขาฝันบอกซะนี่พี่น้องคะก็เลยได้หกศูนย์เพิ่นมาเขียนให้เป็นตัวเม็ดเดียวเลยหกศูนย์นะคะพี่น้องคะแต่ว่าเมื่อคืนนี้เบิ่งแล้วรวยกับฝันอยู่นะคะแต่ว่าเบิ่งแล้วรวยสิไปเว้าในคลิปหน้าเนาะเบิ่งแล้วรวยสิเอาอ่าเอาไปคำโค้งก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไปคำโค้งก่อนนะคะอ่าของคลิปหน้านะคะอันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะคะคลิปหน้าไอ้สิมาเว้าสู่ฟังว่าแอดฝันว่าจังไดแล้วก็แม่ของเบิ่งแล้วรวยฝันว่าจังไดเพราะว่าหมู่บ้านไปนำกันสองคนนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่ามื้อนี้นะคะของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะอ่าเลขปู่พญานาคนะคะเลขอ่าจอมปลวกนะคะพี่น้องคะ จังใดก็ให้พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ อ่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะกดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องคะผู้ใดกดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางวันนี้ของเบอร์เราเรื่องมีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้